สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้เก๋ไก๋สิพามาเบิ่งปลาหมึกแพแกะตาค่ะ ขนาดตัว 3 นิ้ว ตัวใหญ่ๆ เนื้อนิ่มดี เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเนี่ย แกะตาแกะขี้ออกให้ท้องใสแจ๋วเลยจ้า ตัวนี้นะคะ บ่ขมบ่เค็มพร้อมเด้แม่ งามหลาย มื้อนี้เก๋สิมาทอดสู่กินเนาะ สิทอดกินกับข้าวเหนียวธรรมดาเนี่ยล่ะพี่น้องค่ะ กับบ้องปลาแดกลวกผักซะเด้ อันดับแรกเก๋ก็สิมาตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ก่อน เพราะว่าสิได้สะดวกในการลงกระทะทอดพี่น้อง คันเอายาวๆลงไปเลยคือสิม่วนกุบค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ทอดส่ำนี้ก็อิ่มพี่น้อง อ่ะ เริ่มการทอดค่ะ นี่ค่ะ จุ่มลงในน้ำกับน้ำมันร้อนๆเนาะพี่น้อง นับในใจ 1 ฮอด 10 วิพี่น้อง บ่ต้องทอดโดนนะคะ เพราะว่าปลาหมึกมันสุกเร็วอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ อุ้ย เป็นตาแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง ยกขึ้นเรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ ทอดส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อ่ะ อีกชุดหนึ่งค่ะ ตัวใหญ่งามดีพี่น้อง หอมหอมเวลาทอดนี่เนาะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ ทอดใส่ห่อข้าวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวน ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ใส่ห่อข้าวไปเลี้ยงควายพี่น้องคะ สมัยแต่กี้เนาะค่ะ นี่เรียบร้อยจ้า ยกขึ้นมาค่ะ อุ้ย บัดทีนี้เอาแบบที่ฉีกโตแบบนี้ก็ได้พี่น้อง ฉีกออกมาเป็นโตแบบนี้ก็ทอดง่ายคือกันค่ะ นี่ ลงกระทะนับฮอด 10 วิ เรียบร้อยพี่น้อง ตาแซ่บบ่นะคะ เดี๋ยวเก๋สิมาฉีกเนื้อให้เบิ่งเด้อว่าปลาหมึกตัวนี้เนี่ยบ่ขมบ่เค็ม แล้วก็เนื้อนิ่มอร่อยมากๆเลยจ้า นี่ ตาแซ่บบ่พี่น้องคะ เดี๋ยวเก๋ยกให้เบิ่งเลย ทอดประมาณ 10 วิก็พอเด้อค่ะเด้อ สีเหลืองงามบักคักเลยค่ะ อุ้ย น่ากินมากจ้ะแม่ บัดนี้หาน้ำจิ้มบัดนี้ บ้องปลาแดกบัดนี้ โอ้ย กินกับค่ะ นี่ เนื้อนิ่ม เดี๋ยวงอให้เบิ่งเลยค่ะ นิ่มดีนะคะ ฉีกออกมานี่เนื้อสิเป็นเด้งๆ นึบๆ จ้ะพี่น้อง